3:30เลยเหรอ
3 ทุ่ม
3:40อยู่กันถึงกี่โมงดีครับ ถามว่าเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ ถึงเช้าใส่บาตรเลยเจอพระก็คือพระสงฆ์ก็คือสงฆ์นะครับ เราไม่ควรเล่นพวกนี้แต่แล้วมันเนี่ยแล้วเล่นยังไงก็ตลกแต่เราบาป แต่ถามว่าเล่นไปตลกไหมตลกเรายอมบาปเพื่อทุกคนนะครับนี่เอาหล่อเฉย เอาเข้าหล่อเฉยได้ไงวะเนี่ย อะไรนะ อ๋อเราไปอยู่ด้วยกันเนาะถ้าไม่มีถ้านรกอ่ะเอ้ยถ้าสวรรค์ไม่มีพวกเธอลงนรกกันดีกว่า ว่าซ่าน ว่าซ่าน ว่าไป ว่าไป บทลูกเหล่าที่ชอบมากนะบทลูกเหล่าเนี่ยน้องมิลลีนี่ไอดอลอย่า โอ๊ยแล้วยังไงมันเป็นอย่างงั้น แต่ว่าไม่ใช่มันเอาไป แล้วรู้ป่ะตอนซ้อมอ่ะอุ้ยนี่ลูกเหลาลูกเหลาหนักเลยโอ้ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยคนนี้
นี่เขาข่มตัวเองไว้
ข่มเลยว่าอ๋อจริงๆ inner เป็นอะไรพูดจริงๆเลย inner บอกกับทุกคนประกาศตรงนี้เลย inner คุณเป็นอะไร
เป็นไรวะ
เป็นกระเทยไง
อ๋อ
inner คุณเป็นกระเทยเมือง
ไม่ผมชอบความ entertain ความ enjoy ความ joy ของพวกเขา
ใช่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 
เวลาสมมุติแบบไปปาร์ตี้อย่างเงี้ยถ้าแบบมีเพื่อนกระเทยมาด้วยมันจะสนุกเสมอนึกออกไหม
จริงจริงอันนี้จริงนะอันนี้จริงจริงจริง
ผมชอบนะผมชอบ
คุณแล้วคุณเป็นเพื่อนของกระเทยหรือคุณเป็นกระเทย
ตอนนี้ยังเป็นเพื่อนของกระเทยอยู่กำลังคิดว่าจะเอาไงดีอยู่ตรงทางแยก ว่าจะไปทางไหนดี
หนักครับหนักบอกเลยครับ ครับทุกคนครับ สคริปต์สำคัญนะครับ มีใครที่นี้ยังแอบรักอยู่บ้างไหมครับ อ้าวเงียบเลย
คิดว่าแบบโอ้โหคุณตะกี้คุณไม่เงี้ยทุกคนครับ
ครับ
สคริปต์สำคัญที่สุดของวันนี้นะครับ
ครับ
รถสีดำกท250ช่วยให้เลื่อนรถด้วยนะครับ ไม่งี้เนี่ยได้ฮาได้ฮา
เออ คือเมื่อกี้ทุกคนเงียบเพราะทุกคน
ไปก่อน
expect มุกใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อโอเคคุณทำพิธีกรมาดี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  เอาใหม่นะครับเทค2นะครับจริงๆปกติแล้วสคริปต์เนี้ยทุกคนจะกรีดการ์ดนะครับอันนี้คือเป็นแบบว่าทุกครั้งนะครับ